รวม 5 tablet น่าใช้กลางปี 2024 ในงบ 10,000 บาท ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับ 5 tablet น่าใช้ ในงบ 10,000 บาทกลางปี 2024 นี้นะครับ ว่าจะมีอัปเดตรุ่นไหนที่น่าสนใจสำหรับงบประมาณเท่านี้กันบ้างนะครับ ซึ่งเท่าที่เทียบสเปคดูแล้วนะครับ แต่ละรุ่นก็มีสเปคที่ดีกว่า tablet ที่เราเคยแนะนำในงบ 5,000 บาทพอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งทางเรานะครับก็จัดให้ว่า tablet ในงบ 5,000 บาทที่เคยแนะนำไปแล้วนะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นที่พอจะดูงานอ่านหนังสือดูหนังฟังเพลงพอได้นะครับ หรือซื้อให้ลูกๆไว้จดบันทึกสำหรับการเรียน หรือดูเนื้อหาที่ตัวเองเรียนอยู่ และสำหรับ tablet ในงบประมาณ 10,000 บาทนะครับก็รองรับการทำงานที่หนักขึ้น และระบบความบันเทิงที่ดียิ่งขึ้นด้วยครับ ซึ่งแต่ละรุ่นนะครับจะมีรุ่นไหนบ้างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ขอเริ่มที่รุ่นแรกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Tab S6 Lite LTE ปี 2024 ซึ่งรุ่นนี้นะครับ มากับชิปเซ็ต Samsung Exynos 1280 สถาปัตยกรรม 5 นาโนเมตร ความเร็วการประมวลผลแกนหลักนะครับ จะอยู่ที่ 2.4 GHz 2 แกนนะครับ แกนย่อยอีก 6 แกนนะครับ ความเร็วการประมวลผล 2 GHz GPU จะเป็น Mali G68 MP4 ส่วน RAM นะครับให้มาถึง 4 GB และ ROM 128 GB นะครับรองรับการใส่ SD card สูงสุดถึง1 TB ส่วนหน้าจอที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นจอ TFT ขนาด 10.4 นิ้ว refresh rate 60 Hz ในอัตราส่วน 16:10 ลำโพงคู่บนล่างที่ออกแบบโดย Dolby Atmos สำหรับประสบการณ์เสียงที่สมดุล น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 467 กรัมเท่านั้น ในส่วนของกล้องนะครับ ก็จะให้กล้องหน้ามาที่ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล f 2.0 ส่วนกล้องหลังนะครับ ก็จะมีความละเอียด 8 ล้านพิกเซล f 1.9 รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ Full HD ที่ 30 เฟรมต่อวินาทีนะครับ แบตเตอรี่ให้มาถึง 7,000 มิลลิแอมป์อรองรับการชาร์จถึง 15 วัตต์ ส่วนการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมี USB Type C 2.0 Wi-Fi 6 Bluetooth เวอร์ชัน5.3 รองรับ LTE นะครับ ใส่ซิมได้ ซึ่งสามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับ แล้วก็รับส่ง SMS และสามารถรับ OTP ได้ ซึ่ง Samsung Galaxy Tab S6 Lite LTE นะครับ ก็จะแถมปากกา S Pen มาให้ด้วย ซึ่งรุ่นนี้นะครับ เราสามารถวางมือบนจอนะครับ แล้วก็เขียนไปด้วยได้นะครับ ส่วนราคาของ Samsung Galaxy Tab S6 Lite LTE นะครับ ก็จะอยู่ที่ 8,990 บาท รุ่นต่อมานะครับก็จะเป็น Redmi Pad Pro ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นล่าสุดของทาง Redmi ที่ตอนนี้ประเทศไทยนะครับเปิดให้ Pre-order แล้วนะครับ โดยทาง Redmi Pad Pro จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 7s Gen 2 สถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตร โดยจะมีแกนการประมวลผลหลักนะครับ ความเร็วการประมวลผล 2.4 GHz 4 แกนนะครับ แล้วก็แกนย่อยอีก 4 แกนที่ความเร็วการประมวลผล 1.95 GHz GPU จะเป็น Adreno 710 RAM 6 GB ROM 128 GB ซึ่งรองรับการขยายพื้นที่เก็บข้อมูลสูงสุดนะครับถึง 1.5 เทราไบต์ ส่วนหน้าจอนะครับก็จะให้หน้าจอ LCD ขนาด 12.1 นิ้ว ในอัตราส่วน 16:10 Refresh Rate 120 Hz ซึ่งเป็นจอ 12 บิต 68,000 ล้านสี ส่วนลำโพงนะครับก็ให้มาที่ 4 ตัวเช่นกัน ซึ่งก็รองรับ Dolby Vision และ Dolby Atmos ส่วนกล้องถ่ายรูปนะครับก็จะให้กล้องหลังมาที่ 8 ล้านพิกเซล f2 และกล้องหน้านะครับก็ให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซล f2.2 นะครับ และแบตเตอรี่นะครับให้ความจุมาถึง 10,000 มิลลิแอมป์อรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 33 วัตต์ การเชื่อมต่อนะครับก็มี USB Type C 2.0 นะครับ Wi-Fi 6 Wi-Fi 5 Wi-Fi 4 Bluetooth เวอร์ชัน5.2 และน้ำหนักนะครับก็จะอยู่ที่ 571 กรัม ส่วนราคาของ Redmi Pad Pro นะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 8,999 บาทนะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้น รุ่นต่อมานะครับก็จะเป็น HUAWEI MatePad 11.5 โดยรุ่นนี้นะครับมากับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 7 Gen 1 สถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตร โดยแกนการประมวลผลหลักนะครับ ความเร็วการประมวลผลอยู่ที่ 2.4 GHz นะครับ แกนรองความเร็วการประมวลผลอยู่ที่ 2.36 GHz อีก 3 แกนนะครับ แล้วก็แกนย่อยนะครับ ความเร็วการประมวลผล 1.8 GHz อยู่ที่ 4 แกน GPU จะเป็น Adreno 644 RAM ให้มาที่ 6 GB นะครับ ROM 128 GB ส่วนหน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอขนาด 11.5 นิ้ว ความละเอียด 2.2K refresh rate 120 Hz ในส่วนของกล้องหลังนะครับก็จะให้ความละเอียดมาที่ 13 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับ ส่วนกล้องหน้าก็จะให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซล f 2.2 ซึ่งรองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดถึง 4K ส่วนการเชื่อมต่อนะครับก็จะรองรับ Wi-Fi 5G Bluetooth 5.2 พอร์ต USB 2.0 และน้ำหนักอยู่ที่ 499 กรัม ซึ่ง HUAWEI MatePad 11.5 นะครับจะมีราคาอยู่ที่ 8,990 บาท รุ่นต่อมานะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Tab A9 Plus 5G ซึ่งรุ่นนี้นะครับมากับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 695 สถาปัตยกรรม 6 นาโนเมตร โดยแกนการประมวลผลหลักนะครับ ความเร็วการประมวลผลจะอยู่ที่ 2.2 GHz จำนวน 2 แกนนะครับ แล้วก็แกนย่อยอีก 6 แกนนะครับ ความเร็วการประมวลผลอยู่ที่ 1.8 GHz GPU จะเป็น Adreno 619 ส่วน RAM นะครับก็จะให้มาที่8 GB ROM 128 GB รองรับการใส่ SD card นะครับสูงสุดอยู่ที่1 TB ส่วนหน้าจอของ Samsung Galaxy Tab A9 Plus นะครับก็จะมีขนาด 11 นิ้ว Refresh Rate 90 Hz ความละเอียด Full HD Plus 16 ล้านสี ส่วนลำโพงนะครับก็จะให้ลำโพงมาที่ 4 ตัว รองรับ Dolby Atmos ในส่วนของกล้องนะครับก็จะให้กล้องหลังมาที่ 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับก็จะให้มาที่ 5 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอ Full HD ที่ 30 เฟรมต่อวินาที และพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็จะมี USB 2.0 นะครับ รองรับ Wi-Fi 5G Bluetooth เวอร์ชัน5.1 ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็จะให้มาที่ 7,000 มิลลิแอมป์อและน้ำหนักอยู่ที่ 491 กรัม ส่วนราคาของ Samsung Galaxy Tab A9 Plus นะครับจะสนนราคาอยู่ที่ 18,990 บาท ซึ่งอาจจะเกินหมื่นใช่ไหมครับ แต่ว่าตามแอปพลิเคชันต่างๆนะครับก็จะมีโค้ดลดราคาหรือว่าแคมเปญลดราคาช่วงวันคู่หรือปลายเดือนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหักล้างกับส่วนลดแล้วน่าจะไม่ถึง 10,000 บาทแน่นอน และรุ่นสุดท้ายของ EP นี้นะครับที่จะแนะนำต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ออกมานานแล้วนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพการประมวลผลนะครับยังแรงกว่ารุ่นใหม่ๆที่เพิ่งออกมา นั่นก็คือ iPad Gen 9 Wi-Fi ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าชิปเซ็ต Apple A13 Bionic นะครับที่ติดตั้งใน iPad Gen 9 นะครับยังแรงกว่า tablet ทุกรุ่นนะครับที่กล่าวมาข้างต้น แต่ข้อเสียอื่นๆนะครับของ iPad Gen 9 ก็ยังมีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยความจำนะครับที่ให้มาเพียง 64 จิกสำหรับรุ่นเริ่มต้น รวมถึงหน้าจอขนาด 10.2 นิ้ว แต่ถึงกระนั้นนะครับแอปพลิเคชันสำหรับ iOS หลายๆแอปพลิเคชันนะครับก็ยังค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีอยู่นะครับ รวมถึง iPad Gen 9 เนี่ยยังรองรับ iOS 18 ที่กำลังจะเปิดตัวอยู่นะครับ แล้วก็น่าจะรองรับอีกหลายเวอร์ชันซึ่งราคาของ iPad Gen 9 ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 9,590 บาท และนี่นะครับก็เป็น tablet ที่น่าสนใจในงบ 10,000 บาทกลางปี 2024 ซึ่งก็หวังว่าจะช่วยให้หลายๆคนนะครับที่ลังเลอยู่ไม่รู้ว่าจะเลือกรุ่นไหนดีนะครับ สามารถตัดสินใจเลือกซื้อได้ง่ายขึ้นในงบประมาณ 10,000 บาท หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game has changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed กับเรา NEOTECH_THAILAND.